ให้ทานชีวิตไม่มีประมาณคือศีลข้อที่หนึ่งไม่ต้องไปวิ่งปล่อยโคปล่อยปลาปล่อยนกโอ้โห ปล่อยทั้งร้อยปีจะได้ถึงล้านตัวไหมเนี่ยแต่รักษาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวพระองค์บอกว่าเป็นการให้ชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เห็นไหมโอ้โหนับไม่ได้เลย แค่เราไม่ฆ่าสัตว์พอแล้วคุ้มแล้วให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณรักษาศีลข้อที่สองไม่ขโมย แค่นั้นเองใช่ไหม เนี่ยพระองค์จึงบอกศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศ ใครอยากให้ทานดีๆเนี่ยรักษาศีลห้าเป๊ะๆเลยเนี่ยแล้วการให้ทานเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์การรักษาศีลจึงเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ด้วยไง เห็นไหมเราให้ทานด้วยทรัพย์ก็ได้โภคทรัพย์ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศแต่เลิศกว่ารักษาศีลก็เลิศกว่าอีกอืมเห็นไหม โยมต้องให้ทานในอารมณ์ เช่นอภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทานอารมณ์แค่นี้ละได้ไหมให้ทานเขาได้ไหม โอ้ให้ไม่ได้นะ อภัยทาน เก็บไว้ก่อนเอาพยาบาทไปแทนแล้วกัน <laughs> อย่างเนี้ยใช่ไหมเออเราก็ต้องให้อ่ะต้องรู้จักให้พระองค์บอกเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยนะและทานพวกนี้มีในอะไร ก็คือศีลห้า